สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันนี้ครูจุ๋มออกมาทักทายเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่เปิดร้านทำผมอยู่นะคะถ้าอยากมีรายได้เพิ่มนะคะเพิ่มเป็น10เท่าของปีนี้เลยนะคะถ้าคุณอยากมีรายได้เกี่ยวกับการทำผมนะคะมีรายได้เพิ่มเป็น10เท่าคุณฟังทางนี้แล้วคุณต้องมีสิ่งนี้ไว้ในร้านของคุณนะคะนั่นก็คือการต่อผมแบบเทปกาวนะคะวันนี้ที่ครูจุ๋มจะออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะถ้าคุณมีสิ่งนี้ไว้ในร้านของคุณนะคะครูจุ๋มบอกเลยว่าจะเพิ่มมูลค่านะคะในการทำงานนะคะแล้วก็มีรายได้เพิ่มนะคะเพราะว่าการต่อผมแบบเทปกาวแต่ละหัวนะคะที่ครูจุ๋มทำอยู่นะคะ ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะคือครูจุ๋มทำมาประสบความสำเร็จแล้วนะคะก็คือไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทแน่นอนนะคะแล้วก็บางทีเราทำเคมีนะคะ 2-3 ชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมคะการดัดผมยืดผมทำเคมีทำสีนะคะแต่การต่อผมแบบเทปกาวก็เช่นกันก็คือเราใช้เวลาแค่ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ3ชั่วโมงพอๆกันเลยกับการทำเคมีนะคะแต่เรามีรายได้มากขึ้นนะคะเพื่อนๆก็คือช่างทำผมนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็คืออย่างที่ครูจุ๋มจะบอกนะคะว่าต่อผมแบบเทปกาวนะคะดียังไงตอบโจทย์ลูกค้ายังไงก็คือลูกค้าบางคนเขาผมสั้นนะคะแล้วก็เขาอยากต่อยาวก็เหมือนอย่างเช่นของครูจุ๋มเนี่ยค่ะผมครูจุ๋มก็สั้นนะคะ เห็นไหมคะ ครูจุ๋มก็ต่อให้ยาวแล้วก็ม้วนผมแล้วก็ดัดผมต่อนะคะดัดผมต่อให้มีเชื้อดัดแล้วก็เวลาม้วนแล้วอยู่ทนหลายวันมากตื่นขึ้นมาผมก็ยังเป็นทรงสวยนะคะสิ่งนี้แหละค่ะที่เราจะต้อง ส่งต่อให้กับคุณนะคะส่งต่อให้กับคุณคือมันเป็นทางลัดนะคะเป็นทางลัดที่สบายสำหรับคุณมากนะคะสำหรับช่างนะคะที่อยากมีมูลค่าในการทำงานนะคะแล้วก็เพราะว่าครูได้ศึกษาในเรื่องตรงนี้มาเป็น10ปีนะคะแล้วก็การต่อผมแบบเทปกาวไม่มีร้านไหนที่ตอนนี้รับสอนนะคะเป็นร้านครูจุ๋มร้านเดียวในประเทศไทยเลยนะคะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ครูจุ๋มก็จะส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะที่เปิดร้านอยู่นะคะคือแบบว่าการต่อผมนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะแต่ว่าได้เงินมากกว่าทำอย่างอื่นเลยนะคะหมายถึงแบบทำเคมีนะคะก็ว่าได้เงินแล้วนะก็คือว่าได้เป็นการได้ยอดดีแล้วนะคะแต่ว่าการต่อผมนะคะแล้วก็การต่อผมได้ดีกว่าแล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆก็คือ ถ้าลูกค้าต่อผมกับเราใช่ไหมคะต่อผมที่ร้านเรานะคะ ยังไงลูกค้าก็ทำสีแล้วก็ ทำเคมีที่ร้านเราอยู่ดี นี่ไงคะคือสิ่งที่จะเพิ่มให้เรามีรายได้มากขึ้นนะคะยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าสนใจนะคะก็ทักมาหาครูจุ๋มได้นะคะเพราะว่าครูจุ๋มมีเรื่องราวดีๆแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะส่งต่อเพื่อนๆแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็ทักมานะคะเพราะว่าครูจุ๋มมีเรื่องราวดีๆเป็นทางลัดให้กับคุณนะคะเป็นทางลัดเลยนะคะกว่าเราจะมีวันนี้ได้เราต้องลองผิดลองถูกมา นานพอสมควรนะคะ คือครูจุ๋มก็เลยจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่รักในการทำผมนะคะ รักในการทำผม รักในการทำงานในจุดนี้เหมือนครูจุ๋มนะคะ ครูจุ๋มก็มีความสุขนะคะในการทำผมนะคะ แล้วก็ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆอยากเรียนนะคะ อยากเรียนก็ทักเข้ามาหาครูจุ๋มได้นะคะ เราจะมีคอร์สเรียนเป็นออนไลน์ แล้วก็มี private นะคะ ก็คือเพื่อนๆสนใจแบบไหนนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะครูจุ๋มเปิดคอร์สสอนต่อผมแบบเทปกาว พร้อมเทคนิคเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆมีรายได้นะคะ เพิ่มเป็น10เท่าของปีนี้เลย ก็คือครูจุ๋มนะคะ แต่ก่อนร้านครูจุ๋มเป็นร้านเล็กๆเองนะคะ ตอนนี้ร้านครูจุ๋มใหญ่ใหญ่ขึ้นเยอะแล้วก็ลูกค้ามากขึ้นเยอะด้วยนะคะ การต่อผมแบบเทปกาวนะคะ เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่างทำผมนะคะ ควรจะต้องมีนะคะ อันนี้คือส่งต่อจากใจจริงเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือ ยังไงก็สนใจทักมานะคะ ทักมาหาครูจุ๋มได้นะคะเนาะไว้เจอกันนะคะ